เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับ tournament กีฬาสีของเรานะครับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาของเราอีกครั้ง <laughs> ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้ามีเอ่อ ดนตรีอะไรแทรกเข้าไปอ่ะเออเรากีฬาสีของเราได้ สนับสนุน เอ้ยได้ผู้สนับสนุน เออจ้างหมอลำซิ่งนะ <laughs> ถ้าใครได้ยินเสียงก็โปรดรู้ไว้นี่คือเสียงจากหมอลำซิ่งจากสนามของเรา โอเคทุกคนวันนี้เราก็ ไปดูคู่แข่งวันนี้กันดีกว่าไป เอาละครับ วันนี้ก็ สีเขียวครับ สีเขียวของเราก็ได้มาเจอกับทีมของ สีเขียวม่วง สีเขียวม่วงนะครับ ทีมของเราจะเจอในวันนี้นะ โอเคครับทุกคนเราก็ไปอยู่กันในเกมกันดีกว่าครับว่า วันนี้ทีมสีไหนจะชนะกัน เอาละครับ นักกีฬาเตรียมพร้อมหรือยัง แต่ฝั่งสีเขียวขอเปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ ขอพี่หูเมงครับส่งพี่หูเมงลงมาแล้ว ประตูครับประตูว่าไง ใช้คนเดิมไหม เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นพี่หูเมงแต่ช็อกโกแลตนิดหน่อย <laughs> เออง่ายๆคือดำนั่นแหละ แต่เราแบบไม่เหยียดไงเออ กีฬาสีของเราจะไม่เหยียด คนผิวไหน เราจะสนับสนุนทุกผิวสีแหม ดูดีขึ้นมาหน่อย โอเคครับทุกคน ฝั่งสีน้ำเงินก็นำทีมมาโดยคุณเออ เออคุณอะไรเนี่ย แต่ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว พี่หูเมงเราได้บอลแล้วครับ ตอนนี้เตะส่งให้ประตูครับประตู โอ้จับได้ครับ พี่หูเมง ไม่ได้ครับบอลเด้งไปใส่ของเออ ชื่ออะไรเนี่ย เรียกเขาว่า เออ เอออะไรกันทั้งเอา เข้าประตูไปแล้วครับ โอ้โห เรากำลังคิดชื่อของนักเตะอีกคนครับ แต่พี่หูเมงของเราสร้างปาฏิหาริย์ครับ ภาพสโลว์เมื่อกี้มาครับ พี่หูเมงของเราโดดลงมาครับ กำลังจะยิงครับ แต่โดนสกัดบอลครับ แต่บอลก็กระเด้งเข้าประตูครับ แต่ประตูของฝ่ายสีขาวครับเขาเปลี่ยนเสื้อทุย เสื้อสีแล้ว โอเคครับนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากพี่หูเมงของเรายิงเข้าไปฟลุกๆครับเตะขึ้นไปแล้วครับ ประตูของทีมสีขาวรับได้ครับ เอ้ย มีแต่เศร้าหลินเหรอวะ ถ้าไม่มีแต่คนไม่มีผมอ่ะ เออพี่หูเมงเราจะสกัดนะครับ ตอนนี้พี่ผม พี่เออพี่พี่หัวดก พี่หัวเมงของเราว่าไงจังหวะนี้สกัดบอลครับ แต่พี่หัวโอ้ยโดนสกัดแล้วครับพี่หัวดกของเรา จังหวะนี้ เอ่อ ทีมสีขาว ชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวผมขอไปอ่านรายชื่อของทีมสีขาวก่อนนะครับโอ้โห ก่อนจะไปอ่านก็ขอภาคสโลมาก่อนครับ <laughs> จังหวะนี้ครับพี่หัวเมงส่งบอลให้พี่หัวดกครับพี่หัวดกของเราหลอกประตูนิดๆหน่อยๆแล้ววิ่งเข้าไปซัดครับประตูโดดไปแบบงงเลยครับว่ามึงหลอกกูเหรอเนี่ย <laughs> นำไปแล้วสองศูนย์ครับโอเคครับเราได้ข้อมูลจากทีมสีขาวมาแล้วครับคนนี้ชื่อเอ่อคนที่อยู่ข้างหน้าชื่อว่า เอ่อคุณเอนะครับ <laughs> คุณเอ่อที่ผิวคล้ำๆหน่อยชื่อว่าคุณ บัตโซครับ <laughs> คุณบัตโซ ตอนนี้ครับคุณเอเตะบอลส่งมาบัตโซว่าไงบัตโซบัตโซบัตโซว่าไงเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วครับจากลูกยิงของบัตโซ <laughs> ไม่ชื่อ จังหวะนี้บัตโซได้บอลมายิงเลยครับประตูครับหลอกครับเรียบร้อยครับประตูโดดขึ้นไปแล้วลงมายิงครับ หลอกประตูไปสองครั้งครับประตูเอ๋อเลยครับของทีมสีเขียวจังหวะนี้สีขาวก็ได้ตื้นมาแล้ว เป็นสองหนึ่งครับ ผิวเมงของเราว่าไง จะเล่นท่ายากครับแต่บัตโซ บัตโซสกัดครับ พี่หัวดกโอ้ไม่เข้าครับเข้าประตูไปแล้วพี่หัวดกของเรา พี่หัวเมงได้บอลแล้วครับ เตะส่งครับแต่ก็ไม่ได้โดนสกัดโดยบัตโซครับคุณเอว่าไงคุณเอ เอเอว่าไง ยิงครับเรียบร้อยครับจากเอใช่ไหม ภาพสโลว์ครับเมื่อกี้ดูไม่ทันครับเอาแล้วทีมสีเขียวว่าไงเอครับ คุณเอครับคุณเอน่าจะได้บอลนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกต คุณเอได้บอลครับกระโดดข้ามหัวสองคนไปเลยได้ยิงครับประตูรับไม่ทันครับเรียบร้อยครับทีมสีเขียวขอเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ ดูทรงแล้วจะไม่รอดนะ ไม่ดีกว่าส่งเออคุณเออ คุณเบอร์เกอร์ครับส่งคุณเบอร์เกอร์ลงมาครับ <laughs> โอเคครับ เกมนี้ใครจะชนะครับระหว่างทีมสีขาวกับทีมสีเขียวสกัดบอลครับได้บอลแล้วจังหวะนี้แต่โดนสกัดก่อนครับ คุณหัวดกว่าไงสกัดบอลครับ ผมเองผมเองผมเองมากไงผมเองผมเองผมเองเฮ้ยเฮ้ยเข้าไม่ไม่เข้าครับ จากคุณเอยิงเข้าไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ว่าไงเข้าไหมไม่เข้าครับ แบ็คแฮมเซฟไว้ก่อนครับคุณเอว่าไงเอ้ยคุณเอหลบมาได้แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยครับโอ้โหเปลี่ยนประตูมานี่ประตูเหนียวมากพี่หัวดอกมาแล้วกระโดดไปหลอกครับยิงครับเรียบร้อยโอ้โหจากคุณ หัวดกครับ จังหวะนี้บอลที่ลงมาคุณหัวดกได้บอลครับกระโดดไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้โอ้โหประตูงงนะครับโดดตามและยิงครับคุณเอสกัดไม่ทันครับเรียบร้อยครับจบไปกันที่สามประตูต่อสองครับทีมสีเขียวชนะครับโอ้โห ลืมไปเลยครับ มันมันเกินไป ลืมไปเลยว่ามีเออหมอลำอยู่ <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน tournament หน้านะครับ จังหวะนี้เออนักพากย์ขอไปเคลียร์งานก่อน <laughs> สวัสดีครับ แหมแอคเสียง